มาไล่นกตะเช้าเลยมื้อนี้ ยามมื้อเช้าต้องได้มาไล่ตะเช้า หาบ่มาไล่บ่ได้เห็นบ่ มันส่วนมากมันลงยามมื้อเช้าบ่ มื้อเช้าก็มื้อแลงพะนะ เนี่ยแล้วมาไล่ตะเช้าเลย นี่หน้าไก่บ้าน หากระแดดฮ้อนบ่ลงบ่ได้ติ โอ้คุณ แล้วเอากระป๋องไว้ห้อยไว้ เอาบ่เอาแนวมายืนโอ้แนวมานั่งเจ้าก็ยืนเจ้าก็ปวดไข้ <laughs> แต่ว่าจักหน่อยก็ได้เศร้าไล่ดอกกำลังเสียนั่น ป้าดตัวเป็นสะอ่อนคักสะอ่อนแน่เนาะเขาแม่ งามคักเนาะ โอ้งามคักเอาหมองนี่จะคืออะไรเนาะมาของเจ้าติหมองนี่ ให้นี่ ไล่บ่หันก็ควบคุมกันแล้วมันบ่ โอ้มันมาลงตรงหมองนี่ โอ้ โอ้จักหน่อยมันก็ได้เศร้าไล่ดอก ไปจักหน่อยก็ได้เศร้าไล่ แล้วมานั่งในเสือเป็นตะเมียพอด้วย เขางามคักงามแน่ ต้องมาไล่ตาเสาพะนะตาเสากับแรง คุณ เจ้าก็เฮ็ดสำบายสำบายดอกว่าทุกมื้อนี่ก็ได้ เอาอันอันอันแผ่นซีดีเก่ามาห้อยพร้อม คุณกับกระป๋อง ของเก่าของเก่าล่ะวัสดุอันที่เหลือใช้นี่ล่ะเอามาเฮ็ด ประหยัดค่าใช้จ่าย เฮ็ดแบบสำบายไล่นกแบบอัน ประหยัด แล้วก็เบาแรงพร้อม โอ้มื้อนี้คือฝนสิตกละมื้อนี้ ฝนสิบ่ตกซะบ่มื้อนี้
ตกก็ดีสิบ่ได้สูบน้ำ
เออเนาะ ว่ามันบ่เป็นหยังติห้าห้ามเกสรนี่ แต่ว่ามันก็เกสรนั่นนั่นแล้วล่ะว่า ตกห้ามก็บ่เป็นหยังดอกเพราะมันเริ่มสิก้มแล้ว มันเริ่มสิก้มแล้ว เขามันเริ่มสิเริ่มเริ่มมันนั่นแล้วนกก็หลายหลายขนาดไล่อยู่มันยังมาลงอยู่พุ่นน่ะ บรรยากาศฮะ
ทำบันยังยังบ่ย่านอยู่
แม่นอยู่คือฝนที่ตกนี่ล่ะมื้อนี้ พอได้เสียงเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลย เออคือฝนที่ตกนี่ ถ้าปานนั้นนกก็ยังหลายอยู่สนุกสั่นแซวซ่าอยู่ พุ่นน่ะ ประมาณนี้แหละหน้าไก่บ้านเขาเจ้า เสียงเขียดน้อยพุ่น แต่ว่ามื้อนี้คือฝนที่ตกนี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลย เอาฟังทางนี้เขาเจ้าบ่นี่ เอ้า เออจังว่านี่แล้วก็คือเขาเจ้าแท้ นี่นะขามฟังว่าทางนี้บ่นี่ นึกว่าแม่นเขาเจ้า เป็นขาวขาวไหม มันเป็นเขาคอนโดตัวนี่ เอ๊ะมันนี่ไม่ได้เกี่ยวสองเที่ยตินี่ <laughs> เขาก็จะเป็นเขาคอนโดว่ามันเขาเจ้าเขาคอนโดมีสองสั้นว่ามันสั้นอย่าว่าสั้นหนึงเป็นเขาเหนียวสั้นหนึงเป็นเขาเจ้าเด้อ <laughs> โอ้ยเป็นพันหยังบ่นี่เขาจะออกสองสั้นเลย จ้าขอบคุณที่รับชม